เอาล่ะทุกคนครับวันนี้ก็ ผมก็จะมาอยู่ในเกม Carry Puzzle เนาะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาเล่นกับเพื่อนครับซึ่งมันจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับ
เทสดูเฉย
อันนี้เอาแล้วนะเนี่ยเอา
ๆเอ้า มันทำไงวะ อ๋อพี่เป็นสีแดงพี่ต้อง เพ้นปล่อย
แล้วปล่อยไงอะ
พี่เป็นสีแดงพี่ต้องเหยียบ
แล้วปล่อยไงอะ
กดคลิก
คลิก
กดคลิก
คลิกคลิกไหน
คลิกซ้าย
คลิกไม่
สเปซบาร์สักอย่าง เอา
เอา โอเค
นี่พี่เป็นสีแดง
อ่าฮะ
pick up
อ๋อ
นี่ยังโยนสีฟ้าไป เอ้า
โอ้ อันนี้คืออะไรอะ
แล้วไงต่อ ไม่รู้
อ๋อเนี่ย
อ๋อเนี่ยเองสีฟ้าทำอะไรอย่าง
เดี๋ยว โอเคโอเค
อ่ะเราไม่อุ้มพี่ขึ้นไปอ่ะ
เอา
อ่ะเองสีมันเป็นสีฟ้าพี่ขึ้นไม่ได้
เอา
ลงมาแล้วดิ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอ้ย ทีมเวิร์ก
ทีเวิร์กอะ
แน่นอน อะไรเนี่ย
เอา
จะโยนทำไมก็
เอาไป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 
พี่ต้องพายเองไปเว้ยพี่อยู่ข้างบนตัวเอง
อ๋อ อ่ะอ่ะเอาเอา
เอา อืมเริ่มใหม่เลย
กดทีกดที
อืมคว้างระเบิดไปแล้ว
โอเคอ่ะดีดีละอ่ะดีดีละ
เอาเฮ้ยไม่อุ้มพี่อ่ะ
เอาลืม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  ลืมตลอดเลย
อ๋ออันนี้เหมือน ใช้พี่เกาะไปปะเกาะแล้วเองก็ไต่ไป
อ๋อ
<laughs> โยนเลย
ผมแม่น
อืมไปละ
เฮ้ย
<laughs> ไอ้
โอเคอ่ะอ่ะ เอา
ตาพี่ไล่น้อง
เอา
อืมค่อนข้างเก่ง
เกมดีนะเนี่ย
เฮ้ยผ่านแล้วว่ะ
เฮ้ย ไปต่อเลยดิ เอาเอา
<laughs>
อันนี้เลยกดปุ่ม
ได้5บาท สีม่วงเข้าได้ด้วยกันปะ อ่ะ
เฮ้ยต้องปาไปตรงนู้นนะ
อ๋ออ๋อ ต้องเออต้องไปไปอืม
โอเค
อะสีม่วง
นั่นแหละ เอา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 
<laughs> รวดเร็ว
ไปละ
เอาเฮ้ยดึงด้วย อืมโดดเลย
เอาเป็นสีแดง
<laughs>
โอ้จบละเอา
ทำไมมันยากอย่างวะ
นั่นน่ะดิ
<laughs> Let's go
อ๋อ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 
<laughs>
อยู่นิ่งๆเลยนะ
เอาเฮ้ยไม่อุ้มพี่ไปอ่ะ
อ๋อลืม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 
เธอ
อันเนี้ยแหละ
ไปปาพี่เข้าในห้อง ปาพี่เข้าในห้องมันจะได้ไม่กระเด็นไง ไอ้ จะเหยียบปุ่มของปัง
อุ้ยชิบหายละ
Let's go <laughs> เพื่ออะไร
เดี๋ยวโซนิก
อันไหน
คิงแอบ
อันนี้
อ๋อไม่ได้ไม่ได้มันข้ามไม่ได้
ลวงเลย
เอ้ยเฟี้ยวเฟี้ยว
เฮ้ยเป็นไง ค่อนข้างแผนการอ๋อ
อ่ะ
<laughs>
อันนั้นคืออะไรวะ
เองต้องโยนคนไปฝั่งนู้น เองต้องโยน อ่ะโยนพี่ไปฝั่งนู้นแล้วพี่เหยียบแล้วก็ <laughs> อ่า อืมอุ้มเลย
ไป
ไงเองเหยียบปุ๊บพี่จะดึงเองมา
ได้เลย เหยียบแล้ว เอ้า
เอา
มันต้องสองคนอ่ะ อันนี้
อ๋อก็น่าจะมีคนหนึ่งอยู่นู่นมั้งไม่รู้ดิ
อ่ะลองดู อ่ะ ดึงดึงดึง
<laughs> อืม
ทันนี้เนี่ย3 วิ 2 1ปล่อย
มันจะเป็นการป่าเลย
<laughs> กดคลิกซ้ายสิ ไอ้คลิกไม่ได้
คลิกซ้าย
ชิบหายแล้ว
อ่าเริ่มใหม่เลย
เอาโอเค
<laughs>
เอา
ค่อนข้างเก่ง
อ่ะแน่นอน
go go go
ระดับนี้ไม่มีพลาด
แน่นอน
เออดู
<laughs>
เนี่ยคลิปเนี่ยเอาให้หมดเลยนะ
ได้เลย
เราเก่งอยู่แล้ว
นี่อันนี้ ทีละด่านเลยอันนี้อะไรเนี่ย ปลาเหรอ
โอ้โหไม่ฉลาดว่ะ
<laughs> แน่นอน
แล้วเอ้า
แล้ว
อ๋อดึงดึงดึง
แล้วพี่ก็ ดึง มาด้วยกันเลยไม่ตายหรอก
มาเรา
อ่า
ชิบหายแล้ว
อันนี้ต้องปลาสีแดงว่ะ
เอ้ยมันตก
<laughs> เอาไปเอาไป เราไม่ควรอุ้มงัว
เอาไม่โดนด้วย
เราไม่ควรอุ้มงัวขึ้นมาเว้ย
เอาก็รู้นี่
<laughs> อืมเร็ว
ไปเลย
ๆมันเป็นสีแดงพี่วิ่งพี่เหยียบได้ไหมวะ
โอ้ชิบหายแล้วอันนี้พี่ต้องอุ้มผมไหมวะ อ่ะ ไม่มันติดอ่ะ เอ้า
ไม่มันอุ้มไม่ได้เองก็กระโดดเฉียงไงกระโดดเฉียงเป็นพาบัว
ไม่ก็อุ้มอุ้มอุ้มแล้วปลาแล้วพี่ก็ดึงผมกลับไงตอนแรกอ่ะ
เดี๋ยวมันถ้ามันปามันก็ปลิวไปเลยนุ้ย
ปิวแล้วดึงไงมันมีที่วาร์ปอยู่เนี่ย
เหรอ
ใช่ ไม่เห็นเออ
ไม่น่าได้มั้ง ไม่มันก็แบบปลาพี่นี่เองต้องมาให้ได้เว้ยเนี่ยกระโดดเฉียง
เนี่ย
เออโถไม่เก่งเลย ไหนเดี๋ยวลองแผนเพนดิ เดี๋ยวเองต้องอุ้มพี่ไปเลยวะ
ไม่พี่อะต้องอุ้มผม
แต่มันเป็นสีแดงนะมันต้องปาพี่
ก็ปาไปตรงนู้นแล้วดึงก่อนไง แล้วผมค่อยกลับมาปาพี่
นี่ เอาเฮ้ยเข้าได้เลยเองไปละ
เอา
เอากลับไม่ได้ <laughs> เอาออกไม่ได้
เอา
เฮ้ยดึงอ่าไง นี่เองต้องอุ้มพี่ไป
5 minutes later.
โอเคมาดีๆละ
<laughs>
ขี้แงบตกปากกัวโง่ๆนี่วะ
กระจอกแค่นั้นแหละ
เหลืออันไหน
ระดับ
สีฟ้ากับสีแดง
เอ้ยมีเด็ก
เด็กน้อย
นี่อะไรเนี่ยเหยียบ คืออะไรวะ อ๋อเองลงไปแล้วพี่จะเหยียบปุ่มอาสีม่วง
อ๋อใช่ใช่ใช่สีเขียวอะ
ไม่มี
ตกเฮ้ยตกดีๆ สี
<laughs>
โอเคสีม่วง เอา มันก็เห็นนี่หว่า
<laughs> ลงไปดิ
โอ้สภาพ
เขาเรียกว่าเทส
อุ้ย
go เอาเอาเอาเห็น <laughs> ล่วงได้ไง
อันนี้พลาดดิอันนี้พลาดดิอันนี้พลาดดิ
<laughs> มันบักมันบัก ด่านนี้แม่งยากว่ะค่อนข้างปรับเซียนเลย
ล่ะ
<laughs> ไปเลย
โอเค
ไปที่เขียวก่อน ข้างบนมีให้เหยียบอยู่ เหยียบมา
เขียวเขียว
5 วิ4 วิไม่ทันแพ้
ฐานโอ้โห อยู่ในนั้นไปดีแล้ว
ผีม
อย่าพึ่ง
<laughs> ไปเลย <laughs>
เฮ้ย มันแตกนะ
ค่อนข้างเซียน
มัน
เฮ้ยมันแตกเลยยังวะ อ๋อเหยียบปุ๊บไปเลย เบ๊ะ
แน่นอน
อะไรเงี้ย
โอเค เฮ้ย โอ้ค่อนข้างเซียนอันนี้ เนี่ยผ่านละ
easy ว่ะ แล้วก็ล่วงเลยแล้วมีเด็ก
<laughs> มีเด็กเออ
มีเด็ก มีเด็ก อืม
อุ้ยเด็กเป็ดอะ เฮ้ย ทีม
<laughs> เข้าเลย
ทีม
<laughs> ผ่านผ่านแล้ว
อ๋อ โอเค ด่านเหลืองด่านเหลือง
ด่านระดับอะไรอ่ะ Invisible
ใช่เหรอ
อ่า
ไม่น่ายากหรอก
ต่อ
อ๋อ10ละ
อ่ะอ่ะ โอ้
ค่อนข้างแม่นอะ
ไปลองกระโดดกระโดดลงดิ
คิดว่าทันไหมล่ะ
แล้วพี่จะดึงเลยมาเลยมาทานเด็ไม่ไง
ไปเลย
ค่อนข้างเก่ง
หมดติดอะ
อืม
อุ้ย
ง่ายเกิน
ปักเป้าเซียนจัดอะ เฮ้ย
นี่ต้องอุ้ม let's go เป็นยากเลย visible ขี่โม่นี่หว่า
อิ่มเลย
นั่นแหละ ต่อไปด้านท้าย
ด่านท้าย มีแค่นี้เองเออ
เฮ้ย
อุ้ย
ผู้คุมวิญญาณ
ค่อนข้างน่ากลัว
ค่อนข้างเซียน
ก็สูงอยู่เด้อ
ดูเลยไม่มีร่วงไม่มีร่วง
เออ
ไม่มีร่วงไม่มีร่วง
ไง
เฮ้ยเฮ้ย อย่างรักษาสมดุลได้เยียว
ยังไงล่ะ เอา เอา
ไม่มีร่วง เฮ้ยมึงอ่ะอืม
เอา
สมแล้วเป็นด่านปราบเซียน
อย่าไปหย่องดิ
ได้เลย เอาจริงละ
เฮ้ยได้แล้วอย่าตกอ่ะ
อ่า ไม่ตกรุ่นนี้ไม่มีพลาด เป็นไง
เฮ้ย เดี๋ยว
อุ้มอุ้มอุ้ม <laughs> โอ้ดูดิสีน้ำเงินโคตรง่าย
<laughs>
<laughs>
พูดว่าอะไรนะ
ค่อนข้างยาก
โอ้โหไม่งเอ้ยมองก็ยากอีก
ง่ายกว่าของพี่อีกรุ่นนี้ไม่มีตก
โอเค
แล้วดิมีแค่นี้เอง
เฮ้ยกระเด็นไกลยังอะ โอ้โห
แยกคนละทาง
อย่าตกอะ โอเค
เหยียบ ค่อนข้างเซียนเลยอะ
อึ๊บ โอ้จบแล้ว เย่จบแล้ว เอาเอา
<laughs> จบแล้วไง
จบแล้ว โอเคจบแล้ว
เฮ้ย
ฮะ
เพื่อน <laughs> บุ๋มบุ๋ม ไปสุ่มสัตว์เลี้ยงได้ด้วย
ใช่หรอ
อืมสุ่มเลย
สุ่มแล้วได้แหละ ได้บัฟเพิ่มเหรอ
เอเลี่ยน 2%
ได้หมาได้หมา
ทำอะไรได้ บวก2 speed เชี่ยค
อ๋อ่มันสุ่มได้ดิ
อนข้างวิ่งเร็วอะ แค่นี้แหละ
เออแค่นี้แหละ